สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมา อันนี้อัดจารบีกากบาท จอบปั่นครับ จอบหมุน ของคูโบต้า L5018 ครับ กากบาทของบางคนก็บ่มีอันลูกยางตัวนี้ครับ ลูกยางพอมันขาดไปเขาก็บ่ได้ซื้อมาใส่ครับ ก็สิเฮ็ดให้พวกขี้ตมขี้ดินมันเข้าไปถืกกากบาทส่วนมาก แต่ถ้ามีตัวนี้ เฮาก็อัดจารบีสองมื้อเทื่อ สามมื้อเทื่อก็ได้ครับ แต่ถ้าหากบ่มีขี้ตมมันสิเข้าไปกากบาท เฮาก็ต้องอัดทุกมื้อ แต่ถ้าให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็อัดทุกมื้อก็ดีครับ กากบาทมันมีอยู่สองตัว สองฝั่ง เอากิ๊บล็อกออกก่อนครับ กิ๊บล็อกฝั่งนี้สิบ่มีกิ๊บล็อกนะ หลังจากนั้นก็งัดมันออกครับ งัดออกแบบนี้เลย ลางเทื่อเฮาบ่ได้อันนี้ครับ บ่จำเป็นต้องแบบอัดดุก็ได้ ถ้ามันมีอันนี้นะ เดี๋ยวอัดดุจั่งใด เฮาต้องตรวจเช็คว่ามันมีจารบีอยู่ในอันนี้บ่ นี่ฮะ อันนี้มันก็มีจารบี เห็นบ่ จารบีมันแปดออกมา เดี๋ยวผมหาแนวมาฮองก่อน นี่ครับ หม่องอัดจารบีครับ เราต้องอัดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ เวลาอัดครับ เราอัดพอแปดๆออก ให้จารบีมันแปดออกมา นี่ครับ แปดออกมาส่ำนี้ก็พอแล้วครับ นี่ เนี่ย จารบีมันก็จะดันพวกจารบีที่มันมาน้ำมันออกมาครับ อันนี้ผมอัดไว้ เพราะว่าเราปั่นมาหลายงานแล้วครับ ถ้าเราบ่หาแนวมากันไว้ มันก็ต้องหมั่นบำรุงรักษาเนาะ พอเข้าล็อกเสร็จก็ เราก็เอากิ๊บล็อกมาปิดไว้คือเก่า ผมจะไม่ดึงออกหมดนะ ผมก็จะเอาถึงที่อัดจารบีก็พอครับ หลังจากนั้นเราก็อัดจารบีใส่เข้าไป เอาให้พอมันแป๊ดออกมาเฉยๆก็พอครับ นี่ครับ ไอ้พวกนี้แป๊ดออกมาแล้วเราก็พอครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ ลูกยางกลับที่เดิมครับ ใส่ตำแหน่งล็อกมันครับ มันก็จะมีร่องล็อกของมันอยู่ครับ แลบเข้าไปครับ แลบเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ยกใส่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ อัดจารบีของเราในวันนี้ หลังจากนั้นก็นำไปประกอบได้เลยครับ เวลาใส่ครับผมจะเอาแกนกลาง ใส่เข้าไปฝั่งนี้ก่อนครับ มันถึงจะหมุนได้ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ทีหลังถ้าหากเราใส่ตัวนี้ก่อนเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปตรงเฟือง หมุนหาตำแหน่งเฟือง มันจะหมุนไม่ได้ครับ เพราะมันติดจอบหมุนครับ แกนกลางตรงไหนก็คือตรงนี้ครับนี่ฮะแกนกลางตรงนี้เอาใส่ตรง PTO ครับ ใส่เข้าไป ใส่ฝั่งนี้ก่อนครับ นะครับ มันจะมีล็อกของมันพอดีครับ ไอ้ตัวนี้มันก็จะมีปุ่มกดอยู่ครับนี่ ปุ่มกดก็คือตรงนี้ครับ <laughs> เสียงเหมือนเหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้ผมหิวน้ำครับ นะ ดันเข้าไป นี่ครับ มันก็จะล็อกพอดีครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนไอ้ตัวจระบีตัวนี้เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราถ้าหากปั่นนาพวกน้ำพวกอะไรเนี่ย เราก็จะมาล้างทุกครั้งครับ หลังจากที่เลิกงานครับ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จเรียบร้อย มีแค่นี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับใน EP ต่อไป สวัสดีครับ